รักษาใจให้ปลอดพิษ หญิงสาวคนหนึ่ง มีอาการใจสั่น ปวดหัว ปวดเกร็งท้อง และเป็นหวัดอยู่เป็นประจำ แต่ไม่ว่าหมอจะตรวจกี่ครั้ง ก็ไม่พบความผิดปกติในร่างกายของเธอ เธอเองก็รู้ดีว่า สาเหตุที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ความเจ็บป่วยทางกาย แต่อยู่ที่ความเจ็บปวดกราดเกรี้ยวในจิตใจต่างหาก ก่อนหน้านั้น5 ปี เธอถูกเพื่อนชายข่มขืน ขณะติดรถเขากลับบ้าน นับแต่นั้นชีวิตของเธอก็เหมือนจมอยู่ในความมืดมน เธอเล่าว่า ฉันตื่นขึ้นมาทุกเช้า พร้อมกับความโกรธ แม้ผู้ชายคนนั้นจะถูกตัดสินจำคุกไปแล้วก็ตาม แต่เธอก็ยังไม่หายเครียดแค้น บ่อยครั้งเธอระบายความโกรธใส่เพื่อนๆที่อยู่รอบตัว เธอหารู้ไม่ว่า ในที่สุดความโกรธแค้นนั้นได้ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเธอ หลังจากที่ฝังใจอยู่กับอดีตอันเจ็บปวด และหมกมุ่นอยู่กับการวางแผนแก้แค้นอยู่หลายปี ในที่สุด เธอก็ตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการให้อภัยเขา นับแต่นั้นมา ชีวิตเธอก็เปลี่ยนไป ฉันยิ้มแย้มแจ่มใสและมีสุขภาพดีขึ้น ความขุ่นข้อง โกรธเคือง และเครียดแค้น ไม่ใช่เป็นแค่อารมณ์ที่มาแล้วก็ผ่านไปดังสายลม บ่อยครั้งมันถูกเก็บสะสมและหมักหมม จนไม่เพียงทำให้ร้าวรานใจเท่านั้น หากยังบั่นทอนร่างกาย จนเจ็บป่วยเรื้อรังดังหญิงสาวผู้นี้ อารมณ์ที่หมักหมมเรื้อรังนั้น มีพิษต่อจิตใจและร่างกาย อย่างที่เราอาจคาดไม่ถึง เราจำเป็นต้องรู้จักจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ ไม่ให้หมักหมมเรื้อรัง สำหรับอารมณ์ขุ่นข้อง โกรธเคือง และน้อยเนื้อต่ำใจ คงไม่มีวิธีการใดดีกว่าการให้อภัย ดังที่หญิงสาวผู้นี้ได้ค้นพบด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตาม อารมณ์ที่มีพิษ บั่นทอนจิตใจและร่างกายนั้น มิได้มีแค่ความขุ่นข้อง โกรธเคือง และน้อยเนื้อต่ำใจเท่านั้น หากยังมีอีกมากมาย เช่น ความท้อแท้ ผิดหวัง เศร้าโศก พยาบาท และที่เป็นกันแทบทุกคนก็คือ ความเครียด และวิตกกังวล